จริงก็ ท้อไปหลายท้อไปหลายรอบแล้วคิดว่าแบบไม่น่าได้แล้วเพราะเราก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่สุดท้ายน้องก็มาก็ ดีใจมากตอนนี้ก็เห่อะมากทั้งทั้งตัวเองแล้วก็ตัวสามีด้วย <laughs> เขาจะดูแลเรื่องอาหารการกินซึ่งเรื่องถนัดของเขาแล้วก็ด้วยความที่เราไม่แพ้เลยอ่ะเราก็จะ อยากกินทุกอย่างในโลกแล้วก็ห้ามไม่ได้ห้ามแล้วแบบน้ำตาจะไหลอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะกินต้องได้กินเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่กินไม่ได้คือแบบ พอไม่กินแล้วจะเป็นลม
อืมค่ะความพยายามที่ผ่านมาเราแบบพยายามขนาดไหนคะกว่าจะแบบสำเร็จครั้งนี้
พยายามมาเยอะก็ระยะเวลาสี่ปีเนี่ยน่าทำไปอีกซี่ไปประมาณรอบที่รอบที่ได้เนี่ยรอบที่เก้า
อืม
รอบที่เก้าแต่ว่าโชคดีที่แบบอย่างบางคนทำทำมันไปแล้วแบบตัวจะบวมหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะมีแบบแพ้ฮอร์โมนอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยไม่ไม่ไม่แพ้ก็เลยตัวไม่ได้บวมมากอย่างบางคนรุ่นน้องทำไปไปสองอีกซี่ไปสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะน้ำหนักขึ้นมาแปดกิโล
อืม
เออแต่ว่าเราเราโอเคยังแบบสามารถแบบ control ได้อะไรเงี้ย
ระหว่างทางสี่ปีเรามีท้อมีอะไรบ้างไหมคะ
มีช่วงท้อแล้วก็ไม่เอาแล้ว
อืม
แล้วก็หยุดไปแปดเดือน
อืม
แบบไม่เอาแล้ว จน พี่บุ๋มปนัดดาค่ะเห็นพี่บุ๋มแบบยังท้องได้ไงเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
เฮ้ย เราก็ต้องได้ดิอะไรอย่างเงี้ยเออฝากบอกพี่บุ๋มขอบคุณนะคะ
อ๋อแสดงว่าพี่บุ๋มก็เหมือนเป็นคนจุดประกายให้คุณตู่รู้สึกว่าเรามีความหวัง
ใช่เพราะตอนแรกเรารู้สึกว่าเราอายุเยอะแต่แบบอุ้ยพี่บุ๋มยังได้เราก็น่าจะ ลองอีกสักทีอะไรอย่างเงี้ยอืม
วินาทีที่เราทราบกันนะคะมีร้องไห้มีแบบว่า
โอ้โห น้ำตาไหล คือพอเราอย่างอิกซี่พอเรามีฝังการฝังตัวอ่อนใช่ไหมคะคุณหมอจะให้อยู่นิ่งๆเลยสิบเอ็ดวัน แล้วก็ให้อยู่อยู่อยู่บนบนเตียงเดินได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยระหว่างนั้นอ่ะบางทีคุณหมอก็บอกว่า จริงๆแอบตรวจได้นะถ้าถ้าฮอร์โมนมันขึ้นอ่ะตรวจก็จะขึ้นสองขีดเลยอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นก็คือไม่กล้าตรวจเลยเพราะว่า เหมือนเรา fail มาเยอะเยอะมากแล้วก็ไม่กล้าตรวจจนกระทั่งวันที่ไปให้คุณที่คุณหมอนัดตรวจเลือด ก็เลย แล้วพอคุณหมอบอกว่าเฮ้ยค่าฮอร์โมนขึ้นอะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ยก็ ไม่ฟังอะไรแล้วก็ร้องน้ำตาไหลน้ำตาไหลน้ำตาไหลวินเขาจะออกเป็นทางแบบดีใจมากอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เห่อแบบอย่างตอนนี้คุณหมอบอกว่าเขาเริ่มได้ยินแล้ว
อ๋อ
อ่าคุณพ่อเขาก็จะเริ่มเล่านิทานละ เออแพนด้าน้อยปลาวาฬอะไรของเขาแล้วก็มีเสียงสองเสียงสามเป็นตัวต่างๆเออก็เริ่มเล่านิทานอยากอยากให้ลูกจำเสียงพ่อได้อะไรอย่างเงี้ย ระวังเรื่องน้ำหนัก
อ๋อ
<laughs> เพราะว่า คุณหมอกลัวกลัวภาวะเบาหวานที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเบาหวานตอนตั้งครรภ์นะมันจะมีผลต่อการเพราะยังไงน่าจะต้องเป็นไม่น่าคลอดธรรมชาติได้คาดว่าน่าจะต้องผ่าคลอดแล้วถ้าถ้าเกิดเป็นเบาหวานในช่วงที่ต้องผ่า มันจะต้องมีเรื่องของการสำรองเลือด หลายอย่างอะไรเงี้ยคุณหมอก็เลยพยายามอยากจะให้ควบคุมต้องงดของหวานของมันของทอดแล้วก็งดแป้งอะไรเงี้ยข้าวขาวกินไม่ได้ต้องกินพวกข้าวกล้องอะไรเงี้ยน้ำน้ำตาลชานมไข่มุกนี่คือ bye bye บอกลากันเลย คือด้วยเราท้องตอนอายุเยอะ เราก็เลยรอผลตรวจนิฟก่อน เพื่อมั่นใจว่าแบบโอเคลูกสมบูรณ์แข็งแรงจริงๆอะไรเงี้ย แล้วพอผลตรวจนิฟออกมาปุ๊บอีกแป๊บหนึ่งอ่ะอีกประมาณเดือนนึงจะถึงวันครบรอบเราก็เลยบอกเออเราฮึบไว้ก่อนละกันว่าแล้วตอนนั้นท้องก็ยังไม่ได้ออกเยอะก็ยังแต่งตัวได้ปกติอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยก็เลยฮึบไว้จนวันครบรอบ ยี่สิบ ธันวาแล้วก็ประกาศตอนวันที่ประกาศก็ประมาณ สี่เดือนครึ่งแล้ว
อืมพยายามมาสี่ปีแล้วก็ครบรอบสี่ปีที่แต่งงาน
เออนี่นี่
สำเร็จพอดีเพิ่งรู้เหมือนกัน
พี่ทักก็เพิ่งคิดเหมือนกัน
<laughs> เพิ่งสังเกต
พี่ทักก็เพิ่งคิดเหมือนกันว่าเออใช่เขาก็อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่เขาจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ